ไม่ถึงพี่ ไม่น่ามีกำลังเพราะว่าโฉนดมันติดกันไง
ข้าวเทียบเลยครับ
โฉนดมันชนกันพอดี
ข้าวที่เหลือครับข้าวข้าวเศษครับ
มันมีลำรางลำรางรู้สึกรู้สึกแปลง
พอดีเอาไปเกี่ยวไปให้นก
แปลงฝั่ง ลำรางอยู่ด้านหลัง แปลงฝั่งนี้ก็ลำรางอยู่ด้าน ด้านหลังของ ด้านหลังแปลง E F E F E F จะอยู่หลังแปลง
ทำอะไรคะคุณอาร์ต
A B เนี่ย A B อีกฝั่งหนึ่งอยู่หน้า
เกี่ยวลูกข้าวครับลูกข้าวที่เหลือของชาวนาที่
หน้าแปลงอยู่หน้าแปลง
เกี่ยวไม่ได้ครับ
แต่ว่า
เอาไปทำอะไรคะ
สาธารณะ
เอาไปให้นกกินครับ
ข้าวเม็ดใหญ่จังเลยข้าวอ่ะ
เป็นข้าวน่าจะเป็นข้าวมะลิครับเป็นน่าจะเป็นมะลิปทุมนะครับเนี่ยตัวนี้
อ้าวอะไรขาวๆคะนั่นนะคะอะไรขาวๆคุณอาร์ต
ไหนครับ
ขาวๆนั่นอะไรคะ
อ๋อเป็นลูกสาวครับลูกสาว
อ๋อ
ลำรางลำรางอยู่ใน
ลูกสาวมาเล่นด้วยครับวันนี้
โอ้ พามาสูดอากาศที่ชนบทด้วยโอ้ดีจังเลย
น้องชมพู่ครับน้องชมพู่
น้องชมพู่
ไม่ไม่ไม่
โอ
แล้วที่ดินตรง้นี้มีความสำคัญยังไงคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
แล้วแล้ว
ที่ดินตรงนี้พิเศษตรงที่
เห็นฝั่งฝั่งฝั่งโน้น
เป็นแปลงนาเก่าแล้วก็ดินดีมากครับดินเป็นดินเก่าเลยครับดินอุดมสมบูรณ์มาก
มันจะเป็นพื้นที่ถนนและเป็นแล้วแล้วเป็นลำรางเลย
เหมาะกับการทำเกษตรบ้านสวนเกษตรนะครับ
ใช่ มัน
แล้วก็
ติดน่าจะประมาณแปดเมตรแต่
ที่ดินตรงนี้มีทั้งหมดร้อยกว่าไร่นะครับเราสามารถ
ประมาณหกเมตร แต่ว่า
ทำการเกษตร
จะไม่เหมือนกันเนี่ย
ได้หลายได้ได้หลายอย่างครับ
G กับ F เนี่ย
ที่ดินของเราที่นี้เราแบ่งขายอยู่ที่ตารางวาละ หนึ่งพันห้าร้อย ห้าร้อย บาทครับถึง สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ เรามีทั้งหมดแปดสิบกว่าแปลงนะครับ เราแบ่งเป็นแปลงละสี่ร้อยตารางวาถึง ห้า ถึงเกือบเกือบสองไร่นะครับ นี่ครับ นี่ผมมา เห็นลูกข้าวครับเลยเกี่ยว เอาไปให้นก เราจะเปิดให้จองวันที่สามนะครับ สามเมษายนนี้ ครับลูกข้าวลูกข้าวที่เหลือของชาวนาครับ
ก็ กรุงมาอยู่ชนบทบ้างนะคะเพื่อสุขภาพสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ซื้อไว้เพื่อ สร้างบ้านพักผ่อน
ทีมงานของเราค่ะมาเก็บเกี่ยวข้าวที่เหลือจากชาวนา
ได้ครับ ที่ดินเรา หรือทำเป็นแนวสวนเกษตรครับพวกทำเป็นบ่อปลาเป็น ผักปลูกผักออร์แกนิกครับไว้ขายก็ได้
อากาศค่ะ
ซื้อไว้เก็งกำไรก็ดีครับ
ที่ใต้กรุงเทพหายาก
สนใจทักมานะครับอาร์ตครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด สี่ แปด แปด ศูนย์ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ